สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
รู้จักต๊อบ เถ้าแก่น้อย ไม่ง่ายกว่าจะรวยขึ้นเป็นเศรษฐีตั้งแต่อายุยังน้อย สาหร่ายในซองของเถ้าแก่น้อย เจ้าของสาหร่ายแบรนด์นี้ที่พบได้ทั่วไปในร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-11 คือเด็กหนุ่มอายุ 27 ปีนามว่าต๊อบ อิทธิพัทธ์ กุลพงษ์วณิชย์ผู้ก่อตั้งบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดชายหนุ่มผู้นี้เล่าว่าเขาโชคดีที่ค้นพบตัวเองว่าอยากทำอะไรตั้งแต่อายุ 18 ปีจากเด็กติดเกมที่หาเงินจากการเล่นเกมจากการทำธุรกิจขายเครื่องเล่นซีดีจากการทำกิจการขายเกาลัดคั่วจนกระทั่งมาพบกับสาหร่ายทอดที่เขาปลูกปั้นโรงงานภายใต้แบรนด์เถ้าแก่น้อยจนในวันนี้เถ้าแก่น้อยนอกจากจะขายดีในบ้านเราแล้วยังเป็นสินค้าส่งออกไปทั่วโลกถึง 26 ประเทศในปี 2554 ธุรกิจของเถ้าแก่น้อยมีบิลลิ่งสูงสุดถึง 2,000 ล้านเรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีพันล้านตั้งแต่อายุยังน้อยกันเลยทีเดียวจนได้มีการนำเรื่องราวชีวิตของเจ้าตัวมาสร้างเป็นภาพยนตร์ถามว่าพอหนังออกแล้วคนคิดว่าเรื่องราวในหนังจะเป็นเรื่องจริงเจ้าตัวกล่าวว่าใช่ๆคนจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่จะมีอีกกลุ่มที่สงสัยอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยตอนนี้ใช่เหรออย่างฉากที่ต๊อบขโมยพระของที่บ้านวันหนึ่งผมไปทานอาหารที่ร้านก็มีเด็กเสิร์ฟถามว่าพี่เถ้าแก่น้อยใช่ไหมครับเราก็ตอบว่าใช่เขาก็ถามต่อว่าฉากขโมยพระเรื่องจริงใช่ไหมครับโหมาถามกันกลางห้างคนเต็มไปหมดเลยจะตอบยังไงดีผมคิดอยู่นานเลยถ้าตอบว่าขโมยก็คงแย่เอาไงดีหรือว่าถ้าตอบว่าไม่ขโมยก็ไม่เหมือนในหนังนะสิก็คิดมากเลยผมเลยนึกทางเลือกออกว่าอย่างนี้น้องเรื่องนี้ลับสุดยอด Top Secret Top Secret วัยรุ่นพันล้านเป็นหนังแนวเสริมกำลังใจให้คนลุกขึ้นสู้กับชีวิตจุดเริ่มต้นของผมจริงๆผมดีกว่าคนอื่นแค่อย่างเดียวนั่นคือผมรู้ว่าชีวิตผมอยากทำอะไรตั้งแต่อายุยังน้อยจริงๆประเด็นมันแค่นั้นเองผมรู้ว่าตอนผมอายุ 18-19 ปีผมรู้ว่าผมอยากทำอะไรลองผิดลองถูกเจ็บมาก็หลายครั้งแต่ก็ลุกขึ้นสู้จนประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆจนกลายเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก treeswet.info
ขอบคุณครับ